ครับ ก็ กราบสวัสดีครับ ได้รักสู้วิชาปลูกขนมต้มแล้วก็รวมไปถึง ช่องทางนี้นะครับช่องทางใหม่นะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับขนมต้มมวยไทย พิมพ์คำว่าขนมต้มมวยไทยนะครับนี่คือช่องใหม่นะครับ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อ มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับนะช่องนั้น ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ช่องนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็จะวิเคราะห์ให้กับ มวยวันพฤหัสนะครับศึกเพชรยินดี เอาแบบคู่เดียวทนๆนะครับ เอาไปจัดเอาไปนั่นกันนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 21 ตุลาคมนะครับ ศึกเพชรยินดีนะครับ เอาคู่เอกนะครับคู่เดียวนะครับก็คือทักษิณเล็กกับหลังขาวนะครับซึ่งขึ้นโปรแกรมไว้ตั้งแต่วันที่ 15นู่นแหละ ก็เลื่อนย้ายมานะครับก็คงจะเป็นวันพฤหัสนี้ได้ชกกันแน่นะครับ เพราะศึกเพชรยินดีนะครับมีการปรับเปลี่ยนอยู่บ่อยๆนะครับก่อนปล่อยตัว ดังนั้นก็เอาคู่มาตรฐานไปเลยนะครับคู่เอกนะครับ ศึกเพชรยินดีนะครับช่อง 2 for you นะช่อง 2 for you ครับช่อง 21วันที่ 21 นะครับ ก็ฝากไว้เลยนะครับนะสำหรับ ผู้สนับสนุนสโบเบ็ด359นะครับแอดไปก่อนนะมีแอดนำหน้า @359 SBOBET ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะ ช่องนี้ช่องใหม่นะครับ ช่องนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนะทำการวิเคราะห์วิจารณ์เหมือนเดิมนะครับ วันเสาร์นี้ก็ช่อง 3 ก็งดไปนะครับก็คงจะมีเฉพาะช่อง 7 วันที่ 24 วันอาทิตย์วันเดียวนะครับ ช่อง 3 งดนะครับเนื่องจากตรงกับวันนักขัตฤกษ์นะครับ คู่เอกวันที่ 21 นะครับวันพฤหัส ที่ 21 ศึกเพชรยินดีนะครับ คู่เอกก็เป็นการพบระหว่างเจ้าทักษิณเล็กเบียนมวยไทยนะครับ หรือว่าดีเซเล็กสจเปียกเมืองนนท์นะครับสิทธิประกายฟ้าสิทธิอโนไทยนะครับตัวเดียวเดียวกันนั่นแหละ รุ่นพี่นะ26 ปีครับเป็นมวยซ้ายจากปากีนนะครับ สายยางเขาก็คือซ้ายดูไบนะครับ ซ้ายดูไบไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ ซ้าย ที่หนักแน่นรุนแรงนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับลุกได้รับดี นอกได้ในดีนะครับในนี่ขวางดันเสียบนะครับ ล่าสุดนี่ไปชนะเจ้าก้าวหน้าสจโต้ปากีนนะครับ ส่วนผู้ชกนี่ก็เป็นเด็กสงขลานะครับรุ่นน้อง23 ปี 24ย่าง 24 แล้วนะครับเจ้าหลังขาววสังประภัย หรือว่าหลังขาวเจริญจิตรกรนะครับ เมื่อคู่นี้นะครับเจ้าหลังขาวนี่ไม่ธรรมดานะครับ ขนาดซุปเปอร์เล็กนะครับยังเคยเอาชนะมาแล้วนะครับ ชนะซุปเปอร์เล็ก โดยชนะซุปเปอร์เล็กไฟนั้นก็ได้แชมป์มานะครับ รู้สึกจะเป็นแชมป์รุ่น130 กว่านี่แหละนะครับนะแต่วันนี้ต่อยกันที่เวท137นะครับนะ137เจ้าหลังขาวนี่ซ้ายเหมือนกัน นะครับเป็นซ้ายจากสงขลานะครับสูงยาวกว่าได้ลอยกว่านะครับ ครบเครื่องขวางหน้าดันเสียบนะครับเข่าในสกูยัดไส้นะครับ ล่าสุดนี่ไปแพ้กับเจ้าซุปเปอร์บอลทีเด็ด99นะครับหรือว่าซุปเปอร์บอลตีเมืองเลยซุปเปอร์บอลทอตอนาคำไฮนะครับตัวเดียวกันนั่นแหละ ไปแพ้มาวันนั้นนะครับ พูดถึงมวยคู่นี้นะครับ มวยเข่าก็ออกจะลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เจ้าหลังขาวนี่จะได้ลอยกว่าสูงกว่านะครับการขวางหน้าก็คงจะใช้กำลังพอสมควรนะครับเพราะว่า เจ้าทักษิณเล็ก ไม่ยอมแน่ครับข้อมือข้อไม้แข็งดีนะครับ จอมพลิกล็อกทั้งสองคู่เลยแต่ทั้งสองคนเลยนะครับ มวยคู่นี้ถือว่าเป็นจอมพลิกล็อกเลยนะครับนะ ก็เบื้องต้นนะครับก็ยังชอบไปที่เจ้าทักษิณเล็กนะครับ ก็อาศัยว่ารุ่นพี่นะครับข้อไม้ข้อมือก็คงจะแข็งกว่านะครับประสบการณ์ ก็ผ่านมาก่อนนะครับ อายุการใช้งานบนสังเวียนบน ผืนผ้าใบนี่ก็คงจะนานยาวนานกว่าแน่นอนนะครับ ดังนั้นครับชอบไปที่ทักษิณเล็กนะครับนะ ส่วนอีก3คู่ก็ถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรก็ไปเจอกับผมชอบหลังช่างนะครับเช้าวัน พฤหัสนะครับก่อนต่อย นะ ก็ เอาที่คู่มาตรฐานไปก่อนนะครับก็คือทักษิณเล็กกับตังขาวนี่ไม่เปลี่ยนแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับช่องทางนี้นะครับช่องทางใหม่นะครับพิมพ์คำว่าขนมต้มมวยไทยครับ นะ พิมพ์คำว่าขนมต้มมวยไทยนี่เป็นช่องทางใหม่นะครับนะช่องอีกช่องหนึ่งของผมเหมือนกันนะครับ แต่ช่องนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเมื่อวานนี้ก็อัดคลิปลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็ เขาก็อนุญาตแล้วเรียบร้อยนะครับว่าให้ทำการวิเคราะห์ไปได้ แต่การลงลิงก์นะครับผมก็จะลงลิงก์ในช่วงที่ อีกช่วงหนึ่งนะครับ การติดเตือนมายังไงเดี๋ยวก็ค่อยปรับปรุงแก้ไขกันเป็นทีละช็อตละช็อตก็แล้วกันนะครับ อ่ะฝากไว้แค่นี้นะครับนะสำหรับ คู่เอกของทาง ศึกเพชรยินดีวันพฤหัสนะครับ ถ่ายทอดสดทาง True for You ช่อง 24 นะครับ สุดท้ายนี้ก็ อยู่ตัวดีก็อย่าลืมบังทุนนะครับทุกช่องนะครับนะช่อง3ก็งดไป1อาทิตย์นะครับ วันเสาร์ที่23นี่ช่อง3งดไปนะครับก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ